น่าดูเซ็ต สวัสดีครับเป้ครับ Reaction โอ้โห ปล่อยกันมาแบบว่า อันนี้จากช่อง Official เขาเลยนะครับ ParamountPictures กับเรื่อง Mission Impossible Dead Reckoning Part 1 นะ <laughs> ชื่อแม่งยาวสุดๆ MI7 นะครับ Mission Impossible ภาค 7 โอ้โห เป็น Official Teaser Trailer และหนังเนี่ยเขาวงเล็บบอกตั้งแต่ชื่อคลิปเลยว่า ปี 2023 โอ้โห แม่งหนังปีหน้า แต่ว่าโปรโมทปีนี้ <laughs> 1 2 3 go ตัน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  โอ้โห วิวทิวทัศน์นี่สวยอยู่แล้ว แฟรนไชส์นี้ visual ไม่ต้องห่วง
Your days of fighting for the so-called greater good are over.
โอ้โห รถ
This is our chance to control
ประตูหลุดไปหมดแล้ว
the concepts
รีเบค ก้า
of right and wrong.
เฮ้ย นี่
Everyone.
ใช่ป่าวะ ไม่มั่นใจ เดี๋ยวดูอีกที
You're fighting to save
ไซมอน เพก วิงเรมส์ อยู่กันครบเฮ้ย
doesn't exist.
โอ้โห ทำไมปิดตาข้างหนึ่ง
Never did.
วาเนสซ่า
You need to pick a side.
อ๋อ ประตูหลุดซีนนี้ นี่อยู่กันครบแก๊ง โอ้โห ภาพแม่งหนังแม่งสวยสุดๆ โอ้ เครื่องบินอย่างเท่ โอ้โห หน้ากากกันแก๊สแม่งโคตรเท่ เฮ้ย ใช่ว่ะ เฮลี่ แอตเวล กัปตันคาร์เตอร์ นี่ อีธานฮันต์ต้องวิ่ง <laughs> แม่งต้องวิ่ง เฮ้ย ใช่ปอมปะวะ โอ้โห หน้ากากดำน้ำแม่งโคตรเท่ ไอ้นี่ ไอ้รถไฟนี่คล้ายๆภาคเก่าๆ โอ้โห รถไฟเหาะ ต้องวิ่ง โอ้โห โอ้โห คนลุ โอ้โหโลโก้แม่งอย่างสวย July กรกฎาคม ปีหน้านะไม่ใช่ปีนี้ เปิดไฟก่อน เดี๋ยวมาเมาส์กันต่อ โอ้โห ต้องบอกว่าโปรโมทกันข้ามปีเลยนะ ปีหนึ่งพอดี เพิ่งเคยเจอเนี่ยหรือมันมีเรื่องเก่าๆ ผมจำไม่ได้แล้วเนอะว่าการแบบปล่อย teaser มาให้ดูก่อนยั่วๆเนี่ย เป็นแบบหลักปีหนึ่งอันนี้แบบปีหนึ่งเลยปีกับอีกเดือนหนึ่งด้วยซ้ำ มันเคยมีไหมนะครับจากแบบหนังใหญ่ๆ เรื่องก่อนๆหน้านี้ นึกไม่ออกนะ ใครที่นึกออกก็ลองคอมเมนต์มาเมาส์กันได้แฟรนไชส์ Mission Impossible เนี่ย ผมต้องบอกเลยว่าชอบนะครับ ชอบมาก ดูครบทุกภาคและภาคหนึ่งเนี่ยหลายรอบนะ อ่ะเดี๋ยวไว้อย่างนี้ดีกว่า ไว้หนังใกล้ๆเข้าสักปีหน้า <laughs> ช่องเรายังจะทำช่องต่ออยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้อีกปีนึงเนี่ย เดี๋ยวไว้ใกล้ๆหนังเข้าก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยมาทำคลิปพูดคุยดีกว่าความรู้สึกส่วนตัวของผมกับแฟรนไชส์นี้นะครับ โอเค อ่ะเดี๋ยวขอเช็คนักแสดงหน่อย เหมือนเห็นบางคนเนี่ยว่าแวบๆแล้วไม่มั่นใจว่าใช่หรือเปล่า อันนี้ดูจากเว็บ imdb.com นะครับใช่จริงๆ พอมคลีเมนติฟนะครับ เล่นแสดงด้วยเรื่องนี้เมื่อกี้เห็นวึบหนึ่งแมนติส แล้วก็เฮลี่แอตเวลตอนหลังเห็นชัดเลยแคปเทนคาร์เตอร์จาก MCU ของเรานี่เองวานเนสซ่าเคอร์บี้นี่ที่แสดงเรื่อง Fast and Furious ภาค spin-off นะ Hobbs and Shaw แล้วก็มาจากภาคที่แล้วของ Mission Impossible Fallout ภาค 6 แสดงเป็น The White Widow ส่วน Rebecca Ferguson เนี่ยที่แสดงเรื่อง Dune เรื่อง Reminiscence เนี่ยแสดงใน Mission Impossible เนี่ยจากภาค 5 เนาะRogue Nation แสดงเป็น Ilsa Faust แล้วก็แสดงภาค 6 ด้วย Fallout ส่วนผู้กำกับนะครับ Christopher McQuarrie Christopher McQuarrie เนี่ยกำกับโอ้โห Jack Reacher นี่ผมชอบมากเลยนะ ภาค 1 นะครับ สนุกมาก Tom Cruise เหมือนกัน แล้วก็มากำกับ Mission Impossible เนี่ยเป็นเซตหลังนะ Rogue Nation Fallout Dead Reckoning Part 1 Dead Reckoning Part 2 Part 1 เนี่ยที่เราดู teaser ไปเนี่ย ปีหน้านะครับ 2023 ส่วน Part 2 ภาค 8 เนี่ย ฉายปี 2024 ถ้าไม่เลื่อนนะ โอเค นี่คือกรณีถ้าแบบไม่ขยับไปแล้วนะ ก็คือมากำกับพูดง่ายๆภาค 5 6 7 8 นะครับ กับผู้กำกับท่านนี้ Christopher McQuarrie ก็โอเค เป็นผู้กำกับทีมเดิม เซตเดิม นักแสดงนี่ก็เซตเดิม แล้วก็มีเพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ย ที่เด่นๆนี่ก็แฮร์รี่แอตเวลนะครับเพกกี้คาร์เตอร์จาก MCU ของเรานี่เอง แสดงทั้ง Part 1 แล้วก็ Part 2 ด้วยเลย ชื่อ character ชื่อว่า Grace นะครับGrace Grace โอเค เป็นตัวละครใหม่เพิ่มเติมขึ้นมา อ่ะ ให้คะแนนความ hype กันหน่อย โอ้โห หนังแม่งโปรโมทกันแบบว่าล่วงหน้าสุดๆ อ่ะ คะแนนความ hype จากการที่แบบคะแนนความคึกคักนะครับ คะแนนความอยากดูหนังเรื่องนี้เนี่ยมากน้อยแค่ไหนหลังจากที่ได้เสพ teaser ตัวนี้ไปแล้ว คะแนนเต็ม 10 เรื่องนี้ผมจัดให้เลยที่ 9 คะแนน เพราะว่าค่อนข้างชอบนะครับ กับแฟรนไชส์นี้ ก็เลยค่อนข้างเป็นแบบว่าให้คะแนนเนี่ยเยอะหน่อย จริงๆ ถ้าแบบว่า teaser เนี่ยมันปล่อยมาแบบไม่ล่วงหน้านานขนาดนี้เผลอๆให้เต็มไปแล้ว <laughs> นี่มันแบบโอ้โห รอกันอีกปีนึงอะ จะแบบว่าช่องเชิงเนี่ยยังจะทำอยู่หรือเปล่ายังไม่รู้เลยอีกปีนึงข้างหน้านะครับ แม่งแบบโปรโมท นานไปไหมเออรู้สึกเหมือนกันนะว่าแบบ คือมันก็ดีนะครับ ดีในมุมนึงคือแบบว่าเหมือนแบบมากระตุ้นก่อนใช่ไหมเออกระตุ้นต่อมแบบว่าอุ้ย Mission Impossible แม่งแบบยังทำอยู่นะ นี่ teaser มาแล้ว Tom Cruise นะเว้ยอีธานฮันต์กลับมาอีกแล้วกับภาคที่ 7 เข้าไปแล้วทำเป็นเล่นในแฟรนไชส์นี้ แต่ว่ามันก็โปรโมทนานนะครับ ล่วงหน้านานพอสมควรโอเค ถึงช่วงท้ายคลิปนะครับ โปรโมทช่องเราบ้าง <laughs> ตอนนี้เนี่ยช่องเราเนี่ยรับสมัครสมาชิกกันแล้วนะครับ เปิดรับสมัคร Membership เรียบร้อยแล้วเลย ใครที่สนใจอยากช่วยเหลือช่อง อยาก support ช่อง อยากเป็นกำลังให้ช่อง อยากส่งกำลังให้ช่องเนี่ย สมัครสมาชิกได้เลย ลิงก์ในการสมัครเดี๋ยวผมวางไว้ให้ใน description รายละเอียด แล้วก็ในคอมเมนต์ปักหมุดของทุกคลิปกันไปเลย แล้วก็จะมีการทำนะครับผลิต Exclusive Clip Members Only คลิปเฉพาะสมาชิกเท่านั้น ตอนนี้เนี่ยมาหลักแบบ 10 คลิปแล้วนะครับ เป็นการตอบแทนสมาชิกนะ ที่สมัครเข้ามาช่วยช่องนะครับ เราก็ทำการทำคลิปพิเศษเนี่ยตอบแทนกลับไปให้ และในอนาคตเนี่ยทำอีกเยอะแยะมากมายอย่างแน่นอน และที่ต้องขอขอบคุณพลาดไม่ได้ขอบคุณทุกๆ Subscriber นะครับ ขอบคุณทุกๆคนที่กดติดตามไว้ช่องเรา ขอบคุณมากมากมาก ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับที่แวะเวียนมาเมาส์มอยคุยกันทำให้ผมเนี่ยไม่เหงานะ ในการทำช่องทำคลิปกันต่อเนื่องกันไป ขอบคุณมากมากมากนะครับ แล้วก็รบกวนฝากกด follow page Facebook เป้บั๊มไว้ให้ด้วย อัปเดตคอนเทนต์เรื่อยๆ เหมือนกันนะครับ ลิงก์อยู่ใน description ของทุกคลิป หรือใครที่เพิ่งบังเอิญมาเจอกันคลิปนี้คลิปแรกเลย เพิ่งมาจ้าเอ๋กัน โอ้โห Mission Impossible อันนี้ชื่อภาคชื่อว่า Dead Reckoning นะครับก็แบ่งเป็น Part 1 Part 2 ก็คือภาค 7 ภาค 8 นั่นแหละ โปรโมทกันล่วงหน้าเลย อาจจะถูกใจกัน อาจจะถูกชะตากัน แต่ยังลังเลที่จะกดติดตามไว้ช่องเราเนี่ย ไม่ต้องลังเลแล้วครับ ทุกคนอย่าลืม Subscribe กดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ได้ แต่ต้องไม่บูลลี่นะครับ สวัสดีครับ รอกันไปอีก1 ปี